ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ ลูกศิษย์และผู้ที่ประกอบอาชีพงานสกรีนนะครับ มีข่าวดีจะบอกครับ คือตอนนี้สถานที่ที่เราจะจัดเตรียมเอาไว้สำหรับเพื่อที่จะไว้สอนนะครับ กับผู้ที่สนใจจะเป็นการสอนแพ็กเกจก็ดี จะเป็นการสอน ฟรี เดือนละครั้งหนึ่ง12 ท่านนะฮะ อันนั้นก็ดี ตอนนี้ผมจะเรียนบอกว่าสถานที่กำลัง ค่อนข้างจะเรียบร้อยหมดแล้ว ตอนนี้กำลังจัดอุปกรณ์ลงไป อุปกรณ์ที่เราจัดเตรียมให้กับผู้ที่จะมาเรียนแพ็กเกจหรือเรียนฟรีนั้นนะครับ จะเป็นใช้สถานที่เดียวกัน โดยเราได้จัดโต๊ะสกรีนของใหม่เอี่ยมเลยครับ ชุดใหม่เลยนะครับ เป็นโต๊ะที่ ราคามูลค่าอยู่ประมาณแสนกว่าบาทครับ ระบบอบ auto ระบบอัดทุกอย่างระบบอบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ เราจัดให้พร้อมทั้งอุปกรณ์เกี่ยวกับงานสกรีน เกี่ยวกับ เป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับใช้ในการสกรีนทั้งหมดจะเป็น full option จะเป็นที่เป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในระดับสูงทั้งหมดเลยนะครับ เราจัดตรงนี้เพื่อจะ นำมา ใช้นำมาสอนให้กับผู้ที่ได้มาเรียนจะได้ทราบว่า สถานที่ในการทำโรงงานสกรีน ที่เหมาะสม แล้วก็ที่ให้งานออกมา ดีสวย แล้วก็ เป็นที่ต้องการของการตลาด ตลอดจน รูปแบบต่างๆ ในเครื่องมือเราได้จัดพร้อมทุกอย่างให้กับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะเรียนให้ทุกท่านได้ทราบอยู่เรื่องหนึ่งครับ ก็คือ อันนี้ครับ ตัวนี้เป็น สียางนะครับ เป็นสียางที่ เราได้ผลิตขึ้นมาเอง แต่เป็นสียางตัวพิเศษคือตัวเป็นสียางที่เอามาใช้กับงาน transfer งาน transfer นะครับมันมี transfer ที่ transfer จาก sublimation นะ transfer จากการตัวรีดนะครับรีดเช่นพิมพ์ลงไปบนสกรีนบนฟิล์ม transfer นะครับ โดยปกติแล้วเราจะใช้ plastisol ทำ แน่นอนครับ การทำงาน transfer plastisol เนี่ย เวลาฟิล์ม อบฟิล์มจะเป็น2สี3สีเนี่ย ช้านะฮะอาจจะช้าหน่อย เพราะว่าเนื่องจากว่า plastisol เวลาพิมพ์บนผืนผ้า การอบตัวเนี่ยมันมีการระเหยตัว ของความร้อนเนี่ยทั้งในผืนผ้าในเนื้อผ้าแล้วก็ในด้านบน มันถึงได้มีการแห้งตัวและเซ็ตตัวค่อนข้างจะเร็ว แต่เวลาพอเราพิมพ์บนฟิล์มนะฮะถ่ายกลับพิมพ์บนฟิล์มเพื่อที่จะ ให้งาน ออกมาเป็นงาน transfer ตรงนี้แหละครับ plastisol จะ แห้งช้า นะครับ แล้วก็การทำงานค่อนข้างจะยุ่งยากนิดหน่อย นะครับ แต่ว่าวันนี้เราได้ ทำตัวนี้ขึ้นมาครับ เป็นสียาง transfer ครับผมที่ผมเคยบอกแล้วว่าผมจะทำสียาง transfer ขึ้นมา ดีอย่างไรครับ ครับดีอย่างนี้ครับ สียาง transfer เนี่ย ที่ทำขึ้นมานะฮะอันนี้ สามารถที่จะ พิมพ์ตรงลงผ้าก็ได้ พิมพ์ตรงลง transfer ก็ได้แต่ถ้าพิมพ์ลงผ้าผมคิดว่า อาจจะ ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่เพราะว่า พิมพ์ลงผ้าเนี่ยใช้สียางโดยปกติก็ได้แล้ว แต่ตัวนี้ทำขึ้นมาพิเศษสำหรับพิมพ์บนฟิล์ม เพื่อที่จะทำงาน transfer จะตั้งแต่1สี2สี3สี4สี5สีหรือจะเป็นกี่สิบสีก็ได้ที่บนฟิล์มนะครับเมื่อเราสกรีนเสร็จแล้วเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอามารีดบนชิ้นงานของเรา แต่ว่า พิเศษตรงไหนครับคือตรงว่า มันเป็นเชื้อน้ำหรือว่า water base ตรงนี้แหละครับ ดีตรงไหนครับดีตรงที่ว่า ขั้นตอนในการทำงานขั้นตอนใน process ในการทำงานตรงเนี้ยจะดีตรงที่ว่าแค่ใช้ไดร์ผมธรรมดาเหมือนกับเราพิมพ์งานสกรีนบนเสื้อผ้าทั่วไป แต่นี่เราทำ transfer นะมันก็จะแห้งปกติเหมือนเดิมเหมือนเราทำงานพิมพ์บนผ้าเลย นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายในการ close หรือปิดหลัง นะครับตรงนั้นเท่านั้นแหละครับที่เราอาจจะต้องใช้ flash cure หรือใช้ไดร์ร้อนก็ได้ในการช่วยซึ่งจะถนอมโครงสร้างแล้วก็เนื้อของฟิล์มไม่ให้เกิดการเคลื่อนตัวหรือ เกิดการผิดตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นสียาง transfer ตัวนี้ ทำงานง่าย แห้งไว ยืดหยุ่นสูงมากนะครับเหมาะสำหรับ ทำแล้วเอาไปรีดบนผ้า ยืด เสื้อยืดผ้ายืดหรือผ้าที่ ต้องการความยืดหยุ่นหรือ elastic นะครับค่อนข้างจะสูงหน่อย การทำงานง่ายไวแล้วก็ออกงานได้เร็ว ต้นทุนต่ำ นะครับต้นทุนในการต่อทำออกมาต่อชิ้นต่ำมากนะครับสียางพวกนี้นะครับเราได้ ทำขึ้นมาแล้วนะครับได้มีการเอามาที่จะ ให้ท่าน ได้ชมกันนะครับ ชุดนี้ เป็นสินค้าที่เรายังไม่ได้ ผลิตขึ้นมา เป็นทางการนะครับยังไม่ได้ผลิตขึ้นมาเป็นทางการแต่ว่าเราได้ air freight สินค้าวัตถุดิบนี้ขึ้นมาจากเมืองนอกครับ ในจำนวนก็เอาเพียงแค่สำหรับเอามาสอนแล้วก็เอามา test แล้วถ้าทางตลาดหรือทางลูกค้า เล็งเห็นคุณสมบัติเล็งเห็นการทำงานว่าดี เร็ว สะดวกแล้วก็ออกงานได้ไว นะครับตรงนั้นตั้งหากครับเราถึงจะนำ สินค้าตัวนี้เข้ามาสำหรับจะมาจัดจำหน่ายให้กับบริการทุกๆท่านนะครับ สียาง transfer ชุดนี้ เราจะ เอามาสอน งาน transfer ให้กับ ท่านที่สนใจ ครับแน่นอนครับท่านคงจะทราบอยู่แล้วว่างาน transfer ที่พิมพ์บนฟิล์มแล้วที่ขายอยู่ทั่วไปจะเป็นหมายเลข1หมายเลข2หรือจะเป็นโลโก้ก็ตามแน่นอนครับ อันนี้เป็นอาชีพ ไม่มีใครสอนครับ แล้วก็ไม่มีใครบอกครับ เพราะนั่นหมายถึงอาชีพในการ หารายได้แล้วก็ในการเลี้ยงตัว ครอบครัว นะแต่ว่างานตรงนี้ ผู้บริโภคในประเทศ และผู้บริโภคนอกประเทศสูงมากครับเพราะฉะนั้นผมเล็งเห็นว่างาน transfer ตัวนี้น่าจะเปิดเผยออกมาให้กับ ทุกๆท่าน ที่ทำงานสกรีนจะเป็นสกรีนเสื้อยืดหรือสกรีนเสื้อผ้าหรือสกรีนโปโลสกรีนเสื้อ หรือว่าสกรีนเสื้อกีฬาก็ตามผมจะสอนตรงนี้ครับสอนให้ทำได้แล้วก็ออกมาสวย ดีกว่าครับดีกว่าการที่เราจะไปตัดเฟล็กนะฮะ ดีกว่าการที่เราจะไปตัดเฟล็ก เพราะว่าการตัดเฟล็กเนี่ย จะ เวลาพอรีดลงไปแล้วแน่นอนครับ เราซักไม่กี่ครั้งแหละครับ 2-3 ครั้งนะครับขอบก็จะเริ่มปริแล้วก็จะเริ่มหลุดแล้วครับ นะครับแล้วนอกจากนั้นแล้วเฟล็กจะทำให้ลักษณะของความผิวหรือว่า ความ smooth ของชิ้นงานที่เรารีดลงไปเนี่ยจะกระด้าง แต่ สียางนะยาง transfer ชุดกลุ่มนี้ชุดนี้นะครับ รีดลงไปอัดลงไปแล้วติดทนนิ่มบาง ผิวสวยครับผมนะครับ งานชุดนี้เคมีชุดนี้บอกแล้วว่าเราจัดทำขึ้นมาเพื่อที่จะ มาให้ความรู้กับท่านที่สนใจทุกท่าน นะครับจะเป็นเข้ามาเรียนในรูปของแพ็กเกจหรือจะเข้ามาเรียนเข้ามาในรูปของงานการที่จะมาสอน จะมาเรียนฟรีก็โอเคครับ จะรูปแบบไหนก็ตามผมยินดีที่จะสอนให้นะครับยินดีที่จะสอนให้ ทราบไหมครับว่างาน transfer ตัวเนี้ย คุณทำออกมาแล้วนะครับ สมมุติว่าคุณจะทำงานสติกเกอร์หรือทำโลโก้สักตัวหนึ่งที่เป็น3สี4สี คุณทราบไหมครับว่า แผ่นฟิล์ม1แผ่นถ้าเป็นโลโก้เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณไม่เกินประมาณอยู่ประมาณไม่เกินสัก4นิ้วหรือ3นิ้วคุณจะได้ไม่ต่ำกว่าประมาณ16ชิ้น อย่างมากนะฮะในการจัดวางเรียง ทราบไหมครับว่า16ชิ้นเนี่ย คุณทำเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณจำหน่ายเพียงแค่4ชิ้น ต้นทุนทั้งหมดกลับมาหมดเลยครับได้หมดแล้วแล้วนอกนั้นทั้งหมดคืออะไรครับกำไรทั้งนั้นเลยครับต้นทุนตกต่อชิ้นเนี่ยนะครับ ยังไม่ถึง5บาทเลยครับ นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับผมอาจารย์สุดหล่อนะครับ SK ศิลป์เคมี ภูมิใจและเต็มใจที่จะนำเสนอและสอนตรงนี้ให้กับทุกท่านนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับคอยติดตามชมนะครับขั้นตอนต่อไปผมจะ นำเคมีทั้งหมดนี้พิมพ์และถ่ายทำออกมาวิดีโอให้ทุกท่านได้ชมว่าออกมาแล้วดีอย่างไรสวยอย่างไรนะครับคอยติดตามชมนะครับอย่าพลาดนะครับถ้าพลาดแล้วคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องครับขอบคุณครับ